สวัสดีครับ เกริ่นเรื่องครับ ในการดูฟุตบอลของเราในแต่ละแมตช์เนี่ยนะครับ นอกจากต้องการได้ความสนุกจากรูปเกมแล้วก็แท็กติกต่างๆของทีมแล้วนะครับ เราก็ยังต้องการเห็นการทำประตูด้วยใช่ไหมล่ะครับ และนะครับ สิ่งที่มาคู่กับการทำประตูเลยก็คือท่าดีใจหลังจากทำประตูได้ของนักฟุตบอลนั่นเองครับ บางท่าก็เป็นท่า create ครับ บางท่าเป็นท่าเต้นฮะ บางท่าก็เป็นท่าที่โชว์ความแข็งแรงของตัวนักเตะเองครับ และวันนี้ครับ อยากจะขอเล่าประวัติของท่าดีใจท่านี้ครับ ท่าอุ้มลูกนั่นเองครับ <laughs> คงเคยเห็นกันอยู่แล้วล่ะครับ น่าจะบ่อยด้วยแหละสำหรับผู้ทำประตูที่มีลูกน้อย แล้วก็ต้องการสื่อให้แฟนๆฟุตบอลได้เห็นว่าตัวข้ามีลูกน้อยคอยรักอยู่นะ อะไรทำนองนี้ ท่าดีใจนี้ครับถูกใช้ครั้งแรกก็ต้องย้อนกันไปนู่นเลยนะครับ ย้อนไปถึงฟุตบอลโลกในปี 1994 กันเลยทีเดียว โดยเบเบโต้ครับหัวหอกตำนานทีมชาติบราซิลครับซึ่งกำลังเป็นคุณพ่อมือใหม่อยู่เลยในขณะนั้นนะครับทำประตูได้ในเกมที่เอาชนะฮอลแลนด์ไปได้ 3-2 ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ก่อนผ่านเข้าไปคว้าแชมป์โลกนั่นเองครับ และท่าดีใจนี้ครับก็ถูกเหล่าคุณพ่อมือใหม่ทั้งหลายครับ ใช้กันอย่างแพร่หลายในเวลาต่อมาครับ นั่นแหละครับ ที่ไปที่มาที่มาที่ไปที่อะไรวะช่างมันเถอะ <laughs> ของท่าดีใจอุ้มลูกนี้ครับ พูดถึงคุณพ่อไปแล้วครับ อยากเห็นคุณลูกที่คุณพ่อนั้นดีใจถึงกันไหมนะครับ ถ้าอยากเห็นแล้วเราก็ครับ ขอเชิญพบกับครับ พ่อหนุ่มคนนี้ครับก็คือมัตเทอุสครับโอริเวล่าครับนักเตะใหม่ป้ายแดงของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับยอดทีมจากโปรตุเกสนั่นเองครับ โดยย้ายมาจากเอสโตริลครับคู่แข่งร่วมลีกในราคาที่คาดว่าน่าจะประมาณ 5 ล้านยูโรนั่นเองครับซึ่งในปี 2017 นี้ครับพ่อหนุ่มมัตเทอุสโอริเวล่านะครับของเราก็อายุ 23 ปีแล้วครับ เล่นตำแหน่งกองกลางครับซึ่งสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับก็ตั้งค่าฉีกสัญญาของเขาไว้สูงถึง 60 ล้านยูโรกันเลยทีเดียว ซึ่งก็น่าจะบ่งบอกได้ถึงฝีเท้าของเขาเลยนะครับ เอาละครับจบไปแล้วครับสำหรับที่มาที่ไปที่ไปที่มา ช่างมันเถอะ <laughs> ของท่าดีใจอุ้มลูกครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ